เราเริ่มแถวที่5นะคะด้วยการเลื่อนห่วงให้มาตรงหลักกลางก่อนนะคะล็อกนะคะแล้วเราก็โซ่ค่ะโซ่1 2 3นะคะ แล้วเราก็ทำพัน1ครั้งอีก2หลักค่ะเพื่อให้เป็นพัน1ครั้ง3หลักนะคะโดยที่โซ่3นั้นเป็นพัน1ครั้งครั้งแรกนะคะ พอหลังจากนั้นเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะทำโซ่ค่ะ3 1 2 3แล้วเราก็ทำพัน1ครั้ง1หลักลงในช่องกลางนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะโซ่3นะคะแล้วก็พัน1ครั้ง3หลักลงในช่องกลางของงานข้างล่างแถวล่างนะคะ แบบนี้นะคะ2แล้วก็พัน1ครั้งครั้งที่3ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ทำตรงนี้ให้เป็นโซ่3ค่ะ1 2 3แล้วก็คอทอ3หลักค่ะตามจุดเดิมของเขานะคะหลักที่1หลักที่2แล้วก็หลักที่3ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำโซ่3ค่ะแล้วก็พัน1ครั้ง3หลักลงในช่องกลาง ทั้ง3หลักเลยนะคะ แบบนี้นะคะ พัน1ครั้งครั้งที่3ค่ะ เราก็ได้หน้าตาแบบนี้นะ แล้วตอนนี้เราก็ทำโซ่ค่ะโซ่3แล้วก็พัน1ครั้ง1หลักแล้วก็โซ่3เหมือนครั้งแรกที่เราทำนะแล้วก็พัน1ครั้ง3หลักลงในช่องกลางของงานข้างล่างนะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวดูให้ดูกันนะคะตอนนี้เราได้1ด้านละนะเราก็จะถักทั้ง4ด้านเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะเพื่อให้จบแถวที่5ค่ะ แบบนี้นะคะ วนรอบนะคะให้ครบ แถวที่5แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้พอครบแล้วนะคะเราได้โซ่3ตรงนี้แล้วเราก็จะปิดแถว5ค่ะก็นับจุด1 2 3ที่โซ่เหมือนเดิมนะคะตอนเริ่มต้นแล้วเราก็ ล็อกค่ะ4ล็อกแล้วก็เลื่อนห่วงค่ะมา1ห่วงนะคะ เพื่อให้เป็นแถวกลางหลักกลางนะคะเพื่อจะเริ่มแถวที่6ค่ะเราก็จะเป็นโซ่3แล้วก็พัน1ครั้ง2หลักเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่2ค่ะ1 2แล้วก็พัน1ครั้ง1หลักลงช่องกลางนะคะ แล้วก็โซ่2อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็พัน1ครั้ง1หลักลงในหลักที่อยู่ด้านล่างนะคะลงกลางหลักนะคะ แบบนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้เราจะทำโซ่5นะคะให้เป็นตัว V นะ1 2 3 4 5แล้วก็พัน1ครั้ง1หลักลงในช่องเดิมค่ะเราก็จะได้ตัว V นะคะตรงจุดนี้ นะเพื่อเดี๋ยวเราก็ทำตรงนี้เป็นมุมค่ะเราจะทำให้กลายเป็นมุมขึ้นมาได้แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่2ค่ะ ย้อนเดิมนะคะแล้วก็พัน1ครั้ง1หลักลงตรงกลางตรงช่องโล่งนะคะ แล้วก็โซ่2อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พัน1ครั้ง3หลักลงในช่องที่อยู่ด้านล่างค่ะ ที่ตรงกันนะคะครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ โซ่3ค่ะ 1 2 3 แล้วก็คอทอค่ะ คอทอ3ครั้งค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตรงจุดเดิมของเขานะคะ 1 2 แล้วก็3ค่ะ แบบนี้นะคะ โซ่3ค่ะ แล้วก็พัน1ครั้ง 3หลักลงในช่องกลางของงานข้างล่างค่ะ 2 และก็3ค่ะ และโซ่นะคะ 1 2 พัน1ครั้ง 1หลักลงช่องกลาง โซ่2 แล้วก็ทำ V ค่ะ V พอ1คอ โซ่5และพอ1คอในจุดเดียวกัน ตอนนี้เราก็จะได้เป็นช่องที่2แล้วนะคะ โซ่2 พอ1คอ แล้วก็โซ่2 แล้วก็พอ1คอ3หลักลงในช่องเดียวกันค่ะ ก็ไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามีผังดูเราก็จะทำง่าย ตอนนี้ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เราได้ด้านหนึ่งละ ของจาก4ด้านนะคะ อันนี้แถวที่8 แถวที่6อยู่นะคะ ถักให้รอบนะคะ พอรอบเสร็จแล้วเราก็ได้แบบนี้นะ โซ่3เราก็ปิดเหมือนเดิมค่ะ จุดที่3ของโซ่ 1 2 3 แล้วก็ล็อก 4 ล็อกค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงเพื่อรอเข้าแถวที่7นะคะ อันนี้เราเตรียมพร้อมสำหรับที่จะทำแถวที่7เลยค่ะ